เธอบอกพวกเขาให้เชื่อตามที่เธอบอก ไม่ต้องมาบอกว่าเราทำพลาดไป แต่เข้าใจไว้ก็พอว่า ที่ผ่านมาเราทำถูกแล้ว นี่คือวิธีที่เธอให้ความรู้เด็กๆ นี่คือสิ่งที่เธอเรียกว่าการศึกษา คนหนุ่มสาวก็กำลังทำลายวิถีชีวิตของพวกเธออยู่จริงๆนั่นล่ะ พวกเขาทำอย่างนี้มาตลอด หน้าที่ของพวกเธอคือสนับสนุนเขาไม่ใช่ไปห้าม คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังทำลายป่าฝน แต่ขอให้พวกเธอหยุดทำลาย คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนให้หมดไป แต่เขาขอให้พวกเธอหยุดทำลาย คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังขูดรีดคนจนตามโรงงานทั่วโลก แต่เขาขอให้พวกเธอหยุดขูดรีด คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังรีดภาษีประชาชนจนหลังอาน แล้วนำเงินไปทำสงครามและซื้ออาวุธ แต่เขาขอให้พวกเธอหยุด คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังไม่รู้ร้อนรู้หนาวต่อปัญหาของผู้อ่อนแอและผู้ด้อยโอกาส ปล่อยให้คนอดตายเป็นร้อยเป็นพันต่อวันในโลก ที่มีอาหารเหลือเฟือพอจะจุนเจือได้ทุกคน แต่เขาขอให้พวกเธอหยุดทำอย่างนั้น คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังเข้าร่วมเกมลวงหลอกและครอบงำ แต่เขาขอให้พวกเธอหยุด คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังกดทับทางเพศ ละอายและกระดากร่างกายตัวเอง แล้วส่งทอดความรู้สึกนี้ไปยังลูกหลาน แต่เขาขอให้พวกเธอหยุด คนหนุ่มสาวไม่ได้กำลังสร้างระบบค่านิยม อำนาจคือธรรม รวมถึงโลกที่แก้ปัญหาด้วยความรุนแรง แต่เขาขอให้พวกเธอหยุด ไม่ใช่หรอก พวกเขาไม่ได้กำลังขอเธอ แต่กำลังอ้อนวอนต่างหาก เมื่อเสียงร่ำร้องและวิงวอนของคนหนุ่มสาว ให้เปลี่ยนโลกไม่ได้รับการใส่ใจและรับฟัง เมื่อเห็นว่าอุดมคติและเหตุผลของพวกตนหมดไปแล้ว และเธอยังยืนยันจะทำอย่างเดิมต่อไป เมื่อนั้น เด็กรุ่นใหม่ซึ่งไม่ใช่คนโง่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดขั้นต่อไป นั่นคือ ถ้าโค่นเธอไม่ได้ เขาจะเข้าร่วมกับเธอ เด็กรุ่นใหม่จะเข้าร่วมผ่านพฤติกรรมแบบเดียวกับเธอ ถ้าเขานิยมความรุนแรง นั่นก็เพราะพวกเธอนั่นเองที่ชอบใช้ความรุนแรง ถ้าพวกเขาเป็นพวกวัตถุนิยม นั่นก็เพราะพวกเธอนั่นล่ะที่นิยมวัตถุ ถ้าเขามีพฤติกรรมบ้าบอคอแตก นั่นก็เพราะพวกเธอนั่นเองที่ทำตัวบ้าๆ ถ้าเขาใช้เซ็กเพื่อครอบงำ ไม่รับผิดชอบและน่าละอาย นั่นก็เพราะเขาเห็นเธอทำแบบนั้น ความต่างระหว่างเด็กรุ่นใหม่กับพวกเธอมีอยู่อย่างเดียวคือ พวกเขาทำแบบเปิดเผย ผู้ใหญ่ชอบแอบซ่อนพฤติกรรมตัวเอง แล้วคิดว่าเด็กๆจะไม่เห็น แต่เด็กเห็นทุกอย่าง ซ่อนเขาไม่ได้หรอก เขาเห็นความกลับกลอกของผู้ใหญ่ และพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ลองแล้วไม่สำเร็จ จึงไม่เหลือทางเลือกอื่น นอกจากจะเอาอย่างไปเลย ในแง่นี้เด็กๆไม่ได้ทำถูก แต่จะให้ทำอย่างไรในเมื่อ ไม่เคยมีใครสอนต่างไปจากนั้น ไม่เคยได้รับอนุญาตให้วิเคราะห์ วิพากษ์สิ่งที่ผู้ใหญ่ได้ทำลงไป ถูกบอกให้จำอย่างเดียว สิ่งใดที่เธอจำ เธอจะทำ